ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะเราเห็นราคาทองคำย่อมาเมื่อวันศุกร์วันนี้มีแนวโน้มจะปรับตัวลงต่อไหมคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะระมัดระวังนะคะคือราคาทองคำเองอาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงต่อกดดันนะคะจากข่าวต่างๆเองนะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้เรามองอยู่ที่ 1,680 เหรียญแล้วก็ส่วนแนวต้านด้านบนนะคะอยู่ที่ 1,750 เหรียญซึ่งถ้าเราดูเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะกรอบราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่กรอบระหว่าง 24,400 จนถึง 25,400 บาทต่อบาททองคำนะคะแล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังเป็นสถานการณ์ของทางฝั่งยุโรปเองนะคะที่มีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในเรื่องของการในเรื่องของหนี้ของทางกรีซเองนะคะแล้วก็ในช่วงปลายสัปดาห์เองจะมีการประชุมเกี่ยวกับการกำหนดอัตรานโยบายดอกเบี้ยนโยบายนะคะของทางธนาคารกลางยุโรปก็เป็นสองข่าวที่ต้องติดตามในฝั่งยุโรปเองส่วนฝั่งสหรัฐนะคะเองก็ยังต้องติดตามในเรื่องของหน้าผาทางการคลังว่าสุดท้ายแล้วจะมีมาตรการยังไงออกมาของทางสหรัฐเองแล้วก็ในเรื่องของตัว Operation Twist ด้วยนะคะซึ่ง ก็อาจจะต้องดูว่าในการประชุมในสัปดาห์นี้เองนะคะคือตัว Operation Twist ที่ใกล้จะสิ้นสุดลงในเดือนนี้ ทางสหรัฐเองจะมีการ หยิบยกมาเป็นประเด็นในเรื่องของการต่ออายุหรือว่าเพิ่มวงเงินให้กับตัว QE3 หรือยังไงค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการกับเรื่องของ fiscal cliff เหล่านี้ไปได้เนี่ยจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ถ้ายังไม่สามารถหาทางออกในเรื่องของ fiscal cliff ได้นะคะทางการคลังนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นมีค่อนข้างมากแต่ว่าเราเชื่อว่าก่อนจะถึงปิดสิ้นปีนี้นะคะในปัญหาในเรื่องของหน้าผาทางการคลังเนี่ยทางสหรัฐเองน่าจะหาข้อยุติลงได้ดังนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือเป็นไปได้ว่าอาจจะกดดันในเรื่องของราคาทองคำให้มีการปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฐิภามากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นนะคะกลยุทธ์แล้วก็มุมมองต่อราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับ YLG นะคะก็ให้กรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้นะคะถ้ามาดูในด้านของแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ 1,707 ถัดไป 1,700 และสามารถหลุดไปได้ที่ 1,690 นะคะส่วนแนวต้านไปได้ที่ 1,722 1,730 และ 1,738 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของการลงทุนในช่วง